กูจะกินข้าวมึงมาเก็บเศษอาหารไปทำไม
คือว่า ข้าเห็นว่าเศษอาหารพวกนี้ยังดีอยู่เลยข้าจะเก็บไปให้แม่แม่ไม่ค่อยสบายโอ้ย
เฮ้ยกูขอโทษ ถ้ามึงจะเก็บไปให้แม่นะ
เอาจริงๆเหรอ
ไอ้พวกนี้มันตกพื้นหมดแล้ว กูชอบคนกระตัญญูเยี่ยงมึงเอาอย่างนี้แม่ค้าทุกคนฉันฝากไอ้เด็กคนนี้ด้วย
ทำไม
ถ้าหากแม้มันต้องการอะไรเอาให้มันให้หมดให้มันเอาไปฝากแม่และฉันมังสินทู เลี้ยงมันเอง
อืม เป็นคนใจดีอะเนี่ย
มังสินทู
อันนี้จ้ะแม่ค้า
อ้าง เอย มาการดานเดือดเลือดขึ้นหน้า
ไปดูที่มานั่งตรงนี้
มาการดานเดือดเลือดขึ้นหน้าไอ้สินทูนิวาไอ้วายร้ายมันทำแม่แกแทบสิ้นมันทำแม่แกแทบสิ้นมันดูหมิ่นเออว่ามุ่งไม้จะขอแก้แค้นแทนมารดาจะขอแก้แค้นแทนมารดา
อร่อยไหม
ตัวข้ายืนควรใคร
อร่อย
มาการก็เดินเดินเข้าไปหามาการก็เดินเดินเข้าไปหา แล้วเดินข้ามขา เพื่อท้าทาย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแม่ค้าแม่ค้าอยู่ไม่ได้นะแม่ค้าไปไปไป
ให้ใครกันว่าเอ่ยให้ใครกันว่ามาเดินข้ามคาของกูไป มาท่าต่อยแล้วมาท่าตีมันทำแบบนี้ได้ยังไง พิมพ์เสนกูไม่แลกกับเกลือพิมพ์เสนไม่แลกกับเกลือมันจะเสียเนื้อกันยกใหญ่
เฮ้ยใครกันหนาเอ้ยใครกันหนามามาเดินข้ามขาเจ้านายไป ข้ามขาแล้วก็อย่างนี้เห็นทีจะถีบหน้ามันยังไง
ใจเย็นๆไม่ต้องสนใจมัน
อือหือ อยู่ไหนวะไอ้สันขวานถีบยอดเลย
เอาไงพระองค์ท่าน ได้พระองค์ท่าน
มันมาอีกแล้ว
ครั้งที่หนึ่งมันก็ไม่มอง
อร่อยอะ
ครั้งที่หนึ่งมันก็ไม่มองครั้งที่สองจะร้องใหม่มาการก็เดินเดินเข้าไปหา
มาอีกแล้ว
มาการก็เดินเดินเข้าไปหาแล้วเดินข้ามขาเพื่อท้าทาย
แน่ เอาอีกแล้ว
เอา
เฮ้ยใครกันว่าเอ่ยเฮ้ยใครกันว่ามันมาเดินข้ามคาคุกกูไป มาท่าต่อยแล้วมาท่าตีมันทำแบบนี้ได้ยังไงแต่พิมพ์เสนกูไม่แลกกับเกลือมันจะเสียเนื้อกันยกใหญ่
ใครกันเว้ยเฮ้ยใครกันวะมามาเดินขาพาเจ้านายไป ใครกันเว้ยใครกันวะมาให้ครูถีบหน้าสักทีได้ไหม
ใจเย็นๆ
เอาไงดีพระองค์